เอออะไรประมาณนี้ไงลูกเออ
Are you อะไรน่ะ
Are you ready?
Are you sure คุณแน่ใจเหรอมันวางสิ
อ่านออกทีละ
เออ Are you sure
อ่ะรอทีละมาเลย
แน่ใจดิ
เออเต็ม100%มาจ้ะแน่ใจ100%มันถึงจะอ่านตัวเยเขียนคำบางอย่างมันสิบ่เข้าใจแน่ใจ100%แน่เอาแน่ใจน้ำแน่แน่อะไร 100%
นี่แหละแน่นี่เลยเนี่ย
หมูย่าง
เอาลง YouTube เหรอ
แน่ใจแหมแน่ใจ100%ก็บอก
บ่มีเปอร์เซ็นต์น่ะอยู่นี่บ่มี
เอาลง YouTube เลย
นี่สัญลักษณ์ตรงนี้บอก
บ่หาบ่พอบ่พอมานะหาบ่พอใส่ไปแล้วภาษาไทย
พี่เอ๋ไม่เอาข้าวเหรอ
ตามไปนะ
นี่ไงโกบอกน้ำบอลเลยสิโก
เรียบร้อย
พี่ตาของพี่มีน้ำบอก
โอ้งามนะวะ
มีน้ำอีก
ผมแม่
มีของ
<laughs> ดี
ดีใจ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ฮะ
วิดีโอ
กล้าถ่ายรูปเด้อ
ลง YouTube นะนี่นะอัดไว้ลง YouTube เลยนะเนี่ย
เดินเดินใจของน้อง
ไปเขาคิชฌกูฏไปดูดิกราบรอยพุทธบาท
วันจันทร์เหรอรอนะอยู่เลยใช่ไหม
ทำไม อยู่วันจันทร์
จะกลับมา7 โมงเช้าหายเลยนะ
ทำไม
โควิดแล้ว7 โมงเช้าเลย
เสียไม่กินปลาหมึกเลยเสียโกเนี่ย
นี่อย่าง7 โมงเช้า
ฉันเลิกงานมา7 โมงเช้า
เอาซื้อมา
เอ้าทำไมเลิกงาน7 โมงเช้าเจ๊
สดไหมพี่เอ๋
อ๋อเขาเดือของวันอาทิตย์หรือจังไหน
ฉันอยู่ดึกแล้ว
อ๋อ มันเป็นยังไงน้ำมันน้ำบ่ค่อยมีน้ำสดสด
แต่ตั้งวงเรา
โฟกไปถั่ว
โอเซ่
ไปถั่วไปชวนบักบอลมากรุงเทพ
มาจากวันจันทร์
นี่แม่ว่าขันย่าบอกโฟกมาแล้วสิให้มันมาน้ำอยู่
ไม่มี ไม่ใครบอกหมด
นั่นน่ะ
เจ๊อ่านมาตอนไหน
ไม่ได้มาถ้ายายโฟกมาจะฝากบัวมากับน้องโฟก อยู่ไหนยังมือเว้นอยู่ห้องน้องโฟกเอง มันว่าปกติจะน้ำกัน
มันจะมาเมื่อไหร่วะพวก
เร็วๆนี่ล่ะอยู่นี่มีแห้งคนละ
มันจะเป็นเทอมมันเนี่ย
เออ
ไปพร้อมๆกันนะครับ
ขับมาก็ได้แบบบอกว่าให้มันมาที่ละแม่บอกว่าให้มันมาโหลดมันมาสิ
อยากมาไหม
เอออยากมาเลย
เอาเหลืองไปละ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลนะ
เธอหัวใจของเรา
ไอ้บอยมันอยากมาไงมันเห็นไอ้โฟกมาก็อยากมา
ปีใหม่ขายใหญ่เลย
ทำไมบอกพวกไปส่วนมันบอก
ไอ้โฟกไปชวนเพื่อน
ส่วน
ป้าก็มากิน
ส่วนอย่าง
เขาอิ่มแห้ง
ส่วนอย่าง
นก
ชวนบอกบอยมา
คืนนี้เขาอยู่ทั้งคืนนะชัวร์เปล่านี่บอกว่า
เออ
น้ำยามันเด็ก
บอกเดี๋ยวผมร่างก่อน